การตั้งค่าพื้นฐานหลังเข้าสู่บัญชีผู้ใช้ใหม่ในระบบปฏิบัติการ Windows 11สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมป๊อกไายทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการปิด UAC นะครับหรือ User Account Control นะครับซึ่งเป็นระบบที่รักษาความปลอดภัยส่วนหนึ่งของ Windows 11 นะครับซึ่งระบบนี้ก็จะทำให้เราได้ดูก่อนว่าโปรแกรมตัวไหนกําลังขอสิทธิ์ที่จะเปิดนะครับเราก็จะได้ตัดสินใจว่าเราจะยอมให้เปิดหรือว่าจะปฏิเสธไปนะครับแต่ในบางครั้งมันก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับเรานะครับเพราะว่าโดยปกติเวลาเราจะขอเปิดโปรแกรมใดๆ เขาก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนตลอดเลยนะครับทุกๆโปรแกรมเลยแต่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปปิดได้นะครับส่วนวิธีจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามกันได้เลยครับผมก็จะมาเริ่มต้นกันที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับจากนั้นเราก็จะกดปุ่ม Window นะครับหรือ Start ทเมนูนั่นเองนะครับ start window search window search box edit blank ครับผมเมื่อช่องค้นหานะครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะพิมพ์ uac นะครับผม u uniform a alpha c charlie นะครับ uac เลย u l e t change change user account control settings control panel press right to switch preview New นี่นะคร change user account control s e t t i n g นะหรือว่า uac นั่นเองนะครับเราเจอ เมนูแล้วก็กด enter เข้าไปครับ unknown user account control s e t e l l me more about user account ครับผมหน้า user account control s e t t i n g นะครับก็จะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะกดแท็บไปในส่วน slider นะครับเพื่อที่จะปรับในส่วนของระดับการควบคุมนะครับกดแท็บไปเลย notification level slider 67นี่นะฮะ notification สไลเดอร์ uh, ider, นะครับผมในส่วนนี้กดแถบแค่ครั้งเดียวก็เจอแล้วนะครับเราสามารถที่จะปรับขึ้นหรือลงได้นะครับถ้าเรากดลูกศรซ้ายหรือลูกศรขึ้นนะครับเขาก็จะ uh, สไลด์ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะเขาก็จะสไลด์ไปที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือสไลด์ขึ้นไปแต่ถ้าเรากดลูกศรล่างแล้วก็ลูกศรขวาเขาก็จะ uh, ระดับการ ความปลอดภัยเขาก็จะลดลงนะเหลือศูนย์นะครับผมเดี๋ยวผมลองตอนนี้เขาอยู่ที่66นะครับผมจะลองกดลูกศรขึ้นแล้วกันนะ notification level slider หนึ focused อ่านี่นะครับผมพอดีเขาจะไม่อ่านให้นะครผมจะต้องกดให้ตัว s k i n เด t e r ช่วยอ่านนะครับก็กด insert tab นะครับอตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้วนะครับเป็นในส่วนของการควบคุมสูงสุดนะครับใครต้องการ าการควบคุมสูงสุดก็เลือกร้อยไปเลยนะฮะค่าปกติจะอยู่ที่66นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดลูกศรล่างลงมาเรื่อยๆนะฮะโอเคแล้วผมจะกดเช็คนะฮะ insert tab notification level slider ศูนย focused นี่ฮะเป็นศูนย์แล้วนะครับผมตัว slider เขาก็จะปรับมาที่การควบคุมต่ำสุดนะหรือแทบจะปิดการควบคุมกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเราต้องการที่จะปิด UAC นะครับ ให้เราเลือกที่ศูนย์นะสไลด์มาที่ศูนย์จากนั้นก็กดโ OK. อเคกดแท็บไปนะกดแท็บไปที่โอเคโอเคบัตันนี่นะจากนั้นก็กด Enter ไปเลย secure desktop <Ooh>. user account control dialog user account c o n t r o l Do you want to allow this app to make changes to your device user account control settings verified publisher microsoft windows show more details no button alt n อ่านี่นะครับผมตรงหน้าที่เราคุ้นเคยนี่แหละก็จะเด้งขึ้นมานะฮะหน้าในส่วนของอ security ตรงนี้นะครับจริงๆเราก็แทบจะไม่ไม่ได้ฟังหรอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะครับแต่ตรงนี้ตัวหน้า security ตรงนี้เขาก็จะบอกว่านะฮะตัวโปรแกรมที่กำลังจะเปิดนะที่เป็นไฟล์ .exe นะครับก็เป็นโปรแกรมอะไรนะครับก็ในส่วนของผู้พัฒนาคือใครนะรถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะตอบยืนยันว่าจะให้เปิดนะครแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็กด no นะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์จะมาโฟกัสอยู่ที่ no นะครับเดี๋ยวเรากดแท็บไปดู show more details link show more d e t a i l นะก็คือโชว์รา,ายละเอียดอื่นๆนะฮะ yes b u t n o t w h y แล้วก็ปุ่ม yes no b u t n o n alt n แล้วก็ no นะครับมีแค่3ามปุ่มเท่านั้นนะครับโดยปกติถ้าเราไม่ต้องการอ่านรายละเอียดเราสามารถที่จะกด alternate y ไปได้เลยนะครับในกรณีที่เขาขึ้นหน้าอะไรมาลดตึ้งแบบนี้นะฮะแล้วบางที สกินนีเดอร์อาจจะไม่อ่านนะให้เรากด alternate Y ไว้ก่อนนะฮะเดาไว้เลยนะครับหรือว่าถ้ากดแล้วมันกดไม่ได้นะครับอาจจะลองกด alternate tab นะฮะเผื่อหน้าต่างเขาอาจจะไปโฟกัสที่อื่นนะให้กด alternate tab มาให้เขาโฟกัสอยู่ที่หน้าต่างในส่วนของ user account control นะ,ะแล้วก็กด alternate Y เพื่อที่จะตอบยืนยันการเปิดโปรแกรมนะครับบางทีคนตาบอดเราเอง อาจจะต้องการเปิดสกีลเลเดอร์นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดเลยนะเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าสกีลเลเดอร์เราปลอดภัยนะครับเพื่อให้มันมีเสียงอ่านหน้าจอขึ้นมาฮนะ,ะตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะกดออเทเนตไวเลยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าผมต้องการที่จะปิด UAC นะครับ Desktop list Recycle bin อ่านี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวหน้า UAC uh, ก็จะถูกปิดไปนะครับผมจะย้อนกลับมาที่หน้า d e s k ์ท็นะครับตอนนี้ก็ได้ถูกปิดไปแล้วแต่เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวผมขอไปดูตรงสไลดเดอร์ในหน้า UAC ก่อนว่าเขาปรับเป็นศูนย์จริงหรือเปล่านะโอเคผมกดวิดีโอขึ้นมา start window โอเคพิม UAC u change user โอเคแล้วกดเข้าไปดู enter เข้าไป user account control แท็ไปที่สไลเดอร์ notification level Slider 0โอเคสไลดเดอร์เป็นศูนย์แล้วนะครับก็ถ้าเราปิด ในส่วนของ UAC แล้วสไลเดอร์ต้องเป็นศูนนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะเปิดแล้วปรับให้เป็นระบบสูงสุดนะฮะการป้องกันสูงสุดในส่วนของการควบคุมยูเซอร์ของเราก็เลือกเป็นร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอปิด d e s k t o p List หน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับก็นำไปลองใช้กันได้นะครับผมจริงๆแล้วในส่วน User o u n t c o n t r o l ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ Microsoft ก็ทำมาไว้ เพื่อสาหรับเราจะได้มั่นใจว่าโปรแกรมที่เรากำลังเปิดอยู่มันคืออะไรนะฮะบางทีถ้าเราไม่มีการป้องกันตรงนี้อาจจะมีหลายโปรแกรมที่แอบเปิดขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะฮะตรงนี้ก็เลือกใช้กันนะฮะแต่บางทีก็มันก็อาจจะสร้างความลำคาญเราก็สามารถจะไปปิดได้นะครับก็นำไปทดลองใช้กันได้นะครับหากว่าติดขัดยังไงก็คอมเมนต์หาผม นะครับหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ